สวัสดีครับ นี่คือชั่งก่อนชกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมอัปเดตล่าสุดโดยหงแดงสุรินทร์ ชั่งก่อนชกเห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีรับรวงพรางใครมาขาดมาเกิน ซ้อมที่ไหนใครพามา วันนี้มาพร้อมเรทอัปเดตล่าสุดเรทเนี่ยพานุพงษ์เจริญศรี โชคโคราชแล้วก็ตุยทูเดย์นะตุยจ่าตุยทูเดย์วันนี้วิเคราะห์เรท ให้หงแดงวิเคราะห์เรทเสิร์ฟส่งตรงถึง เอฟ ซี วันนี้มาพร้อมคอมเมนต์เด็ดเหมือนเดิมนะ เอฟ ซี ในรูปแบบชั่งก่อนชก เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่หนึ่งก่อนนะ เอฟ ซี คู่หนึ่งเนี่ย เฟซบุ๊กฟาร์มสุขบือไทยเจอปูตินสวนน้ำทานคีรีหนึ่งร้อยสิบห้า เฟซบุ๊กเนี่ยเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก นะต่ำกว่าพิกัด ศูนย์จุดสี่ ขณะที่ปูตินเนี่ยปูตินมา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปด ลด ศูนย์จุดแปด มวยคู่นี้ยืนเทียบสัดส่วนนะ เอฟ ซี ใกล้เคียงกันมากๆนะใกล้เคียงกันมากเรทเปิดมามวยคู่นี้นะปูตินต่อ ห้าสี่ วันนี้นะวันนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของเวทในเรื่องของพิกัด วันนี้ Facebook มาขาดนะเมื่อเช้าเนี่ยครูติ๊ก นวพลนะคุณพ่อพามาพร้อมคุณปู่คุณปู่ก็มาทีมงานจากกาฬสินธุ์โมเดลมาประมาณสิบกว่าท่านเมื่อเช้าเนี่ย ส่วน ปูตินนะปูตินเนี่ย เมื่อเช้าเนี่ย หมวดพันนะพามา ซ้อมอยู่สอเดชพันธ์นะภายใต้การดูแลของนี่เลยเทรนเนอร์บอลวาเทพวารินเกียรติเพชรเมื่อเช้านี่เทพวารินเกียรติเพชรเทรนเนอร์บอลพามานะ น้ำหนักมาเกิน ศูนย์จุดแปด ทำการลดนะประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งนะครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งก็ผ่านได้ตามพิกัดยืนเทียบสัดส่วนวันนี้มวยคู่นี้ ปากหัวตัวเท่าวันนี้หงแดงขอกระโดดข้ามกำแพงนะ เอฟ ซี วันนี้ขอข้ามมาอยู่ปูตินนะ วันนี้หงแดงมองว่าเวทพิกัดดูว่าปูตินได้เปรียบเป็นมวยที่อาวุธดีนะครบเครื่องหลากหลายเป็นมวยขวา วันนี้มองว่า ปูตินหลากหลายกว่าปูตินจะเบียดเฉือนชนะ Facebook ฟาร์มสุขกระบือไทยนะวันนี้ เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่สองคู่สองถูกยกมาแทนให้ เอฟ ซี วันนี้ได้บุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มวันนี้ดวลกับรวยชัยพอพิมพ์อ่อนนะ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบหกหรือว่าห้าสิบเจ็ดโลนะ เอฟ ซี บุเรงนองเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยมา หก สิบหกจุดเจ็ด นะต่ำกว่าพิกัดสามขีดนะ หกสิบหกจุดเจ็ด ขณะที่ รวยชัยมาตามพิกัดเลยนะมาที่ ห้าสิบเจ็ดกิโลนะมาที่ห้าสิบเจ็ดกิโลส่วนบุเรงนองนี่มา ห้าสิบหกจุดเจ็ด ต่ำกว่าพิกัด ศูนย์จุดสาม มวยคู่นี้เคยเจอกันมาเมื่อวันที่สิบหกมิถุนายนหกแปดนะ แล้วมวยคู่นี้จะเจอกันในวันเสาร์ที่ สอง อ่าวันเสาร์ที่สองสิงหาคมนี้นะ มวยไทยเกียรติเพชรท็อปคิงซุปเปอร์ไฟท์จากอ้อมน้อยวันนี้คู่ต่อสู้อ่าก่อนหน้านี้ทีเดชป่วยไม่สบายนะ เจอจอมโหดถอนจอมโหดป่วยนะไม่สบายถอน วันนี้ได้บุเรงนองเจอกับ รวยชัยมาชกแทนนะโดยโยกบุเรงนองน่าจะต่อยคู่สองหรือคู่หนึ่งส่วนไทยลงมาเป็นรองคู่เอก มวยคู่นี้บุเรงนองนะเป็นมวยขวาแข้งขวาหมัดขวายึกยึกยัก นะเป็นมวยเป็นมวยขวา แข้งขวาดีนะแข้งขวาดี ส่วน รวยชัยนี่รวยชัยแข้งขวาดีครบเครื่องหลากหลาย อาวุธรวดเร็วนะแข้งขวานี่ปั๊บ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 แล้วมวยเคยชนะมา วันนี้นะวันนี้มวยคู่นี้เรทยังไม่ออกเดี๋ยวถ้าต้องการเรทเดี๋ยวหงแดงจะวิเคราะห์ เรทอัปเดตล่าสุดมาประมาณสักสิบเอ็ดโมงนะเดี๋ยวหงแดงวิเคราะห์แบบชนเรทเรามาดูที่ว่าเรทของมวยไทยเจ็ดสีออกไหม แต่มวยคู่นี้ยังไม่ออกนะเรทวันนี้หงแดงชอบไปที่รวยชัยมวยเคยชนะมานะ เมื่อเช้าเนี่ยมงคลเด่นเล็กพามาส่วนบุเรงนองนี่พี่แขกพามามากับวิวนะแล้วก็ เดชภูผา คู่สองนะหงแดงชอบไปที่ รวยชัยนะ เอฟ ซี ชอบไปที่รวยชัยส่วนรองคู่เอกไทยสจเปียกอุทัยเจอกับเพชรอุบล หนึ่งร้อยสามสิบหกไทยมาหนึ่งร้อยสามสิบห้าขณะที่รวย เพชรอุบลมา หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดแปด มวยคู่นี้ฟอร์มต่างจังหวัดไทยนี่สวยงามมากๆชนะทั้งสามไฟเลยส่วน เพชรอุบลเนี่ยรูทนะแพ้อย่างเดียวแล้วก็มวยคู่นี้ถือว่าเป็นมวยล้างตา เพชรอุบลเคยแม้น็อกไทยมานะเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมหกแปดนะที่สุรินทร์วันนั้นแพ้น็อก ยกสามโดนหมัดซ้ายหล่นแล้วก็ตามเช็คบิลอีกที หนึ่งนับแล้วก็หนึ่งน็อก มวยคู่นี้ถ้าพูดถึงซ้าย ผมชอบไปที่ไทยนะซ้ายทอร์นาโดขณะที่ขวาเนี่ยเพชรอุบลนี่ครบเครื่องหลากหลายเป็นมวยเข่าในอาชีพมวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ไทยชอบไปที่ซ้ายทอร์นาโดมองว่าครบเครื่องหลากหลายเป็นมวยมีนาทีทอง วันนี้ไทยจะเบียดเฉือนชนะเพชรอุบลนะมองว่าเป็นสายต่ำก็ได้วันนี้อยู่ที่ไทยนี่คือคู่สามนะชอบไปที่ไทยเลทเปิดไทยต่อ สองหนึ่งห้าสองประมาณนี้นะ เอฟ ซี มาที่คู่เอก คู่เอกนี่ป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ช่องเจ็ดวิวเพชรโกศลเจอกับรณชัยวอยี่จีนหนึ่งร้อยยี่สิบหก รณชัยมาหนึ่งร้อยยี่รณชัยนี่มาหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะขณะที่วิวมาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด วิวเนี่ย พี่แขกพามานะขณะที่รณชัยเนี่ยพี่เขยนะคือเอ่อแปะมีนบุรีพามามาตามพิกัดเลยส่วนวิวมาเกินหนึ่งปอนด์วิวลดน้ำหนักประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ผ่าน มวยคู่นี้จังหวะฝีมือครบเครื่องก็ต้องวิวนะขณะที่รณชัยก็ครบเครื่องหลากหลายเป็นมวยซ้าย มวยคู่นี้เคยแพ้ชนะกันมาเรทเปิดวิวนะ ต่อห้าสี่สิบเก้าประมาณนี้นะ เอฟ ซี เรทมวยเคยแพ้มาต่อห้าสี่สิบเก้าวันนี้ป้องกันแชมป์ถามวิววิวซ้อมมาไม่ต่ำกว่าสองเดือน มวยคู่นี้วันนี้เป็นพระกระโดดข้ามกำแพงอีกแล้ว เอฟ ซี หงแดงข้ามมาอยู่ที่วิวนะมองว่าวิววันนี้เวทพิกัดได้ดูดีนะเวทพิกัดดูว่าได้เปรียบ สีหน้าแววตาอาจจะเครียดนิดนึงแต่ขณะที่เครียดวันนี้หลังจากชั่งน้ำหนักเสร็จกินนะโอ้วันนี้ มองว่าวิวเนี่ยลอยกว่า แน่นอนนะวันนี้มองมองว่าน่าจะใหญ่น่าจะพอง เรทเปิดวิวต่อห้าสี่สิบเก้านะวันนี้ให้อยู่ไปที่วิว เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบนะ เอฟ ซี นะมาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่ไทยสจเปียกอุทัยชอบชอบไปที่ซ้ายทอร์นาโด ขวานับซ้ายน็อกเป็นมวยมีนาทีทองชอบหนึ่งชอบไปที่ไทยสจเปียกอุทัยชอบสองวันนี้ ชอบไปที่รวยชัยพอพิมพ์วันนี้ชอบไปที่อาวุธเยอะหลากหลายแล้วเคยชนะมา วันนี้มองว่ารวยชัยดูว่าหลากหลายกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มสนุกนี่คือชอบสอง ส่วนชอบสามวันนี้หงแดงชอบไปที่ปูตินสวนน้ำทานคดีชอบไปที่อาวุธเยอะหลากหลายนะ วันนี้มีศอกลูกถีบทำลายจังหวะเหลี่ยมมวยสมองมวยวันนี้จะเบียดเฉือนชนะ เฟซบุ๊กฟาร์มสุขเบอร์ไทย เลทเปิดปูตินต่อห้าสี่วันนี้ชอบสามชอบไปที่ปูตินส่วนชอบสุดท้าย ชอบไปที่วิวเพชรโกศลนะชอบไปที่ แชมป์เวท น้ำหนักดูว่ามาดีดูว่าร่างกายมาดี วันนี้จะเบียดเฉือนชนะรณชัยป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ช่องเจ็ดสีได้เป็นผลสำเร็จก่อนจากกันนะหงแดงมีทัศนะมุมมองของ โยธิน เอฟ เอ Group มาฝาก เอฟ ซี นะโยธินพูดถึงมวยคู่นี้ไว้ว่าอย่างไง ต้องไปติดตามกันนะวันนี้นะวันนี้หงแดงมองว่าวิว เวทพิกัดมาดี รูปร่างดูดีกว่านะรูปร่างเวทพิกัด สีผิวการฟิตซ้อมนะวันนี้เบียดแต่มองว่า น้ำหนักของวิวดูดีกว่า วันนี้วิวจะเบียดเข้าเส้นชัยเราไปดูมุมมองของโยธิน เอฟ เอ กรุ๊ปพูดถึงมวยคู่นี้วันนี้ลาไปก่อนนะ เอฟ ซี พบกันใหม่นู่นเลยไลฟ์สดข้อมูลทางตรงมวยไทยเจ็ดสี สิบเอ็ดโมงครึ่งนะ เดี๋ยวหงแดงจะไลฟ์ให้ เอฟ ซี ได้รับทราบรับฟังวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ก็ส่วนตัวผมก็ สนุกนะครับมวยคู่นี้สูสีสนุกมาก
สนุก
ถามว่า ชอบใครนี่ผมไม่มีชอบเป็นการส่วนตัวเพราะว่ามวยคู่นี้มันจะ มันจะชนะกันที่แบบ สมองมวยและไอคิวมวยครับ
ชนะกันที่เขาเรียกว่ากินกันที่สมองมวยและ ไอ คิว มวย
อยู่ที่อยู่ที่ว่าร่างกายใครมาดีกว่ากันแค่นั้นเองครับ
สภาพร่างกาย
ครับและแค่นั้น
อันนี้เป็นตัวชี้วัดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ฟันธงว่าใครชนะนี่บอกไม่ได้
บอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้
มันอยู่ที่ร่างกายใครดีใครเตรียมตัวมาดีกว่า
ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
โอ้โหนี่คือมุมมองของโยธิน เอฟ เอ Group ที่มองมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้นะโยธินไม่กล้าฟันธงแต่ถ้ามวยคู่นี้ใครมาดีกว่า ร่างกายมาดีกว่าคนนั้นมีสิทธิ์
ชนะ
เข้าเส้นชัย
ใช่ครับ
นี่คือโยธิน เอฟ เอ กรุ๊ปขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบัคุณครับ
คร บ ครับ